ซึ่งอยู่กันมาอย่างยากลำบาก แปด ปีกว่าที่เราได้รัฐบาลมาจากการรัฐประหารสืบทอดอำนาจ วันนี้พรรคเพื่อไทยห่วงใยพี่น้องชาวนาซึ่งเป็น กระดูกสันหลังของชาตินะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของประเทศไทย อีกสักครู่หนึ่งนะครับคุณเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็จะเดินทางมา ซึ่ง ผมก็เข้าใจว่า คุณเศรษฐาก็ คงจะใช้เวลาประมาณผมเนี่ยนะครับในการพยายามคลำเส้นทางมาแต่ว่า เรา มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่อยากจะมา สนทนากับพี่น้อง วันก่อน คุณเศรษฐาก็ไปพบไปคุยกับพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยขั้นต่ำตอนนายกปูยกระดับมาเป็นสามร้อยบาท หลายจังหวัดหลายพื้นที่ก็สามร้อยกว่ากว่า แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมารอบนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทเป็นอย่างน้อยแน่นอนมาครับ ให้เป็น สองหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกัน สามสิบบาทรักษาทุกโรค ได้ใช้บริการไหมพี่น้อง สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่เคยใช้อยู่
คนที่ร่วมให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย ส่วนตัวดิฉันเองอยู่อำเภอบางปะอิน แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ชาวนาร่วมกันช่วยกันสู้ๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ให้ ค่าราคาข้าวเนาะก็ขอแค่ อย่าต่ำกว่าหมื่นอย่างที่ลุงบอก ก็ขอแค่สักหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกวันนี้ชาวนาทั้งสามเรือนทั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าทำนาแล้วเป็นหนี้จะตายอยู่แล้ว ไม่มีเงินจะซื้อค่าปุ๋ยแล้วใช้หนี้ธกสก็เยอะค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ชาวนาร่วมใจกันเลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อสมัยท่านยิ่งลักษณ์หมื่นห้า เอาไม่ตบมือหมื่นห้า สงสัยจะไม่เอา ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือท่านก็มารับฟังปัญหาไม่ว่าสสเขต หรือว่าสสทุกแต่ขอ ขอแค่แลนสไลด์ ท่านณัฐวุฒิบอกว่า ไม่เอาถึงคนที่หกเอาแค่ห้าคน
ได้แน่
<laughs> เอาเงียบอีกทำท่าไม่ได้อยู่ในใจแล้วเนี่ย <laughs> นะ ใช่ อันน่ะเนี่ยลุงบอกว่ามาเพื่อไทยอยู่แล้ว ใช่ นะก็หนูก็ต้องฝากด้วยเพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเรื่องน้ำเรื่องราคาข้าวเรื่องราคาปุ๋ยแปดปีนี่คือราคาปุ๋ยแพงมากจาก หกร้อยตอนที่เราทำนาหกร้อยหรือห้าร้อย สูงสุดคือเจ็ดร้อยลูกละแต่ตอนนี้คือพันกว่า
นะครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเรื่องปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องหนี้ธกสก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการจัดการแก้ไขออกไปเพราะไม่งั้นทำทำงานมาได้เท่าไหร่ก็ใช้หนี้หมดนะไม่มีกินไม่มีใช้ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยตระหนักดีอยู่นะครับ เรื่องเอ่อเรื่องราคาข้าว ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นที่ผ่านมารัฐบาลที่ผ่านมานะครับไม่มีการไปเปิดตลาดใหม่ ดูได้จากรัฐบาลเนี่ยท่านนายกเองไม่ได้ออกไปทำหน้าที่เป็น เซลแมนเลยในการขายของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจยกทั้งห้าเขตเลยเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็เป็นถนนที่เราจะกรุยทางสู่ทำเนียบเพื่อที่จะให้ผู้นำได้ออกไป เป็น นักค้าขายเองไปช่วยกันเปิดตลาดค้าข้าวใหม่ๆช่วยทำให้ยกระดับราคาข้าวขึ้นมาได้เพราะมีความต้องการมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับอีกวิธีการหนึ่งก็คือ มีอัตราแค่ประมาณ สองจุดสอง เตียงต่อ หนึ่งพัน คนต่อประชากรนะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกเนี่ย บอกว่าเราควรจะมีอย่างน้อยเนี่ยสามเตียงต่อ หนึ่งพัน คน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับทางด้านระบบสาธารณสุขค่อนข้างจะเยอะแน่นอน สามสิบบาทรักษาทุกโรค เป็นเรื่องอะไรที่พวกเราสามารถพึ่งพาได้
จะสามารถบริหารจัดการอย่างไรให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวนาดีขึ้น พี่น้องหลายท่านสะท้อนว่าอยากเห็นราคาหมื่นบาทต่อตันต่อเกวียนหมื่นสองต่อเกวียนเนี่ยนะครับ เพื่อไทยมองว่า แนวทางในการแทรกแซงตลาดให้ราคาสูง แล้วก็ไม่ไปดูเรื่องต้นทุนไม่ไปดูเรื่องประสิทธิภาพการผลิตเนี่ย มันเป็นแนวทางที่ได้ผลระดับหนึ่ง แต่เราเชื่อว่าที่พี่น้องอยากได้ราคาดีเนี่ย สุดท้ายแล้วที่พี่น้องต้องการให้เหลือสุทธิกำไรในกระเป๋ารายได้สุทธิเท่าไหร่ถูกไหมครับ ถ้าหากว่าผลผลิตพี่น้องดี ต้นทุนต่ำ ราคาไม่ต้องหมื่นสองก็ได้ราคาอาจจะเก้าพันเหลือสุทธิในกระเป๋าเยอะ แต่ถ้าราคาหมื่นหนึ่งแต่ต้นทุนหรือผลผลิตต่ำ สุทธิในกระเป๋ามันจะเหลือนิดเดียว ดังนั้นเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายว่า เราเช็คแล้วนะครับโดยเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ย ทำนาหนึ่งไร่ ต่อหนึ่งรุ่นเนี่ยนะครับ เหลือกำไรสุทธิเข้ากระเป๋าพี่น้องเนี่ยไม่เกินพันบาทจริงไหมครับ ถ้าหักค่าเช่าด้วยไม่ไม่ถึงพันแน่นอน จริงไหมครับพี่น้องครับ เพื่อไทยตั้งโจทย์เลยครับว่า เราจะต้องเพิ่มรายได้ในกระเป๋าชาวนาต่อไร่นะครับเพิ่มเป็น สามพัน ขั้นต่ำคือเป็นสามเท่า การเพิ่มสามเท่านี้ เราจะเล่นกับหมากหลายตัว เราจะไม่ไม่พึ่งพิงหมากเรื่องราคาอย่างเดียว ราคาเป็นสิ่งที่เราเราถือเป็นหนึ่งในปัจจัย แต่เราจะขยับหมากตัวอื่นไปพร้อมๆกันคือต้นทุนการผลิตเรื่องปุ๋ยก็ดีเรื่องผลผลิตต่อไร่อย่างพี่น้องที่อยู่ทุ่งผักไห่เนี่ยนะครับ ผมมาก่อนสักพักภายในไม่เกินสี่ปีนี้และต้องเพิ่มแบบถาวรด้วยนะครับหมายถึงว่ามาตรฐานชาวนาเนี่ยเหนื่อยกันแทบตายเนี่ยครับ ทำหนึ่งรุ่นหนึ่งไร่มันต้องได้ไม่น้อยกว่า สามพัน เหลือสุทธิในกระเป๋าอันนี้เป็นแนวทางที่ ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย คิดที่จะทำรายละเอียดอาจจะต้องโอกาสอื่นที่จะ ชี้แจงผ่านช่องทางต่างๆ
ครอบครัวเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็กรรมการเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์พรรคเพื่อไทยเราทำงานเป็นทีมนะครับพี่น้อง ทีมเศรษฐกิจที่ประกาศเปิดตัวมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย หลายต่อหลายคนสื่อมวลชนหลายสำนักบอกว่าชัดเจนแข็งแกร่งแล้วก็คาดหวังได้ที่สุด
ครับท่านนี้ก่อนที่จะเลิกกันนะครับ ได้เตรียมอาหารไว้ครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับครับ ขอเชิญครับครับ อ๋อโอเคโอเคครับ
พูดแล้วราคาก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งแต่จริงๆแล้วนะถ้าราคาแพงแต่ต้นทุนต้นทุนสูง เน็ตเข้ากระเป๋าเนี่ยสุทธิเข้ากระเป๋าเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณพันบาทต่อไร่เนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหมครับหน้าที่พรรคเพื่อไทยคือ ทำให้จำนวนสุทธิที่เข้ากระเป๋าเนี่ยสูงขึ้นสามเท่า ภายในช่วงเวลาที่เราเป็นรัฐบาลนะครับก็คือจากพันบาทไปเป็นสามพันบาท จะเป็นจะเป็นเรื่องของการ combination ระหว่างการอัพราคาลดค่าใช้จ่ายเพิ่มผลิตเพิ่มผลิตผลก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ก็ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ยนะครับเรามีนโยบายที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอาจจะมีการสร้างโรงงานผลิตในท้องถิ่นเพื่อเอามาทดแทน ปุ๋ยเคมีซึ่งราคาเนี่ยจริงๆแล้วนี่ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า มันขึ้นลงตามราคาตลาดโลกพอสมควรเหมือนกันและมีหลายปัจจัยที่มาควบคุม แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราเราควบคุมอนาคตตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถทำให้ราคาราคาปุ๋ยเนี่ยลดลงได้นะครับ
แต่แปดปีที่ผ่านมารัฐบาลก็ยังไม่สามารถทำได้ แต่ว่าเพื่อไทยมั่นใจใช่ไหมคะ รับปากชาวนาได้ไหมคะว่ามันจะสามารถต่ำลงได้
ผมคงพูดเรื่องแปดปีที่ผ่านมาไม่ได้นะครับแต่ว่าทราบได้ถึงความคับแค้น ที่พี่น้องชาวนาได้ประสบมาตลอดเวลาแปดปีที่ผ่านมานะครับแปดปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ที่ เข้าใจว่ามีความอันนั้นตันใจ นะครับไม่มีความสุขนะครับราคาพืชผลตกต่ำนะครับหนี้สินครัวเรือนขึ้นขึ้นมาสูง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเพื่อไทยทำได้ไหมนะครับผมมั่นใจนะครับว่าเราสามารถทำได้ประกอบกันหลายๆหลายๆมิติที่เราจะมีแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
แน่นอนครับเราต้องมีวิธีการในการที่จะบรรเทา
ฝากไมค์เขาไง
เรื่องของน้ำท่วมตรงนี้ไปนะครับ
เป็นภาระให้พี่เขา ถ้าพี่เขาเป็นลมเดี๋ยวไมค์หนูไม่ได้
นี่ก็คอยดูนะครับแต่ว่าแต่ว่าใช่ครับเราจะมีการประกาศนโยบายใหญ่นะครับซึ่งเราคาดว่าจะมีการเป็นที่ฮือฮาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งมโหฬารนะครับ ครับ ครับ ใช่ครับก็มีการโอนหุ้นให้ลูกสาวซึ่งเขาก็บรรลุนิติภาวะเรียบร้อยนะครับก็ไหนๆจะเดินเข้าสู่ถนนการเมืองแล้วเนี่ยเราต้อง ส่วนตัวหรือของบริษัทที่เราที่เราถือหุ้นอยู่เนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วย ก็แล้วก็ทางทางทางคนที่ได้รับก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีตามกฎหมายนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของเรื่องของรายได้สุทธิเข้ากระเป๋าชาวนาเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องจำนำข้าวเป็นเรื่องของเรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับ นโยบายของเราเนี่ยคือนโยบายโดยรวมเพื่อให้เพื่อให้ชาวนามีเงินในกระเป๋าจริงๆแล้วเนี่ยตอนจบเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยสูงกว่าเดิมสามเท่านะครับคงไม่ใช่เรื่องของกำลังข้าวอย่างเดียวนะครับ มีคำถามหนึ่งไหมครับ
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ออกอยู่ข้าวแล้ว
จัดสำรับกับข้าว กินกันบนรถอีแต๊ก กินกันดีๆเนอะพี่น้องเอ้ยไปอย่าขับรถไปนะเดี๋ยวลงนา
ดูแลสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใครได้ทราบ
สำคัญนะครับความจริงใจ
ถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ใครได้รู้ถึงสภาพปัญหาต่างๆ
ส่วนมากเป็นอะไรฟักทองเหรอฮะ
ทองแตงโม อันนี้อันนี้ปลูกไว้ ถ้าอยู่ในสภาพนี้ถือว่าใช้ได้ครับถ้ายังสามสี่ปีที่ผ่านมาแล้วพูดกัน ค่อนข้างจะหยาบๆว่าแม้แต่ขยงอีโคจะไม่มีกินเลยครับเพราะน่ามันแห้งหมดแห้งหมดเลยครับแห้งยันวัดวัด ยันไหนยันไปเลย
แต่ว่าบางทีเราท่วมก็ท่วมเยอะเลยใช่ไหมมีไหม
เนี่ยเรา
ตอนนี้ไม่ท่วม
ท่วมเถอะ เวลาท่วมก็ลงไปเถอะมิดหัว
ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ก็ทำไม่ได้ครับช่วงช่วงไอ้ไอ้กันยาไปแล้วเนี่ย ไอ้ที่
ใช่ไหมครับที่เดือดร้อนอยู่จะจากแค่เนี้ย ไม่ท่วมไม่แล้งไม่ท่วมไม่แล้งนะครับผมผมผมก็อยากจะเนี่ยพูดดังๆเลยแหละให้ทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยฟังด้วยว่าจะเป็นนโยบายหลัก ของพรรคเพื่อไทย นะครับว่าเรื่องไม่ไม่ท่วมไม่แล้ง นะครับได้ยินชัดนะครับวันนี้นะครับคุณหมอชัยครับ
ถ้านี่
ผมผมขออนุญาตฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้ามันมีน้ำอย่างนี้นะครับ
นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนอยุธยาหรืออำเภอปะไข่ ทุกจังหวัดก็มาหากินได้ครับ
ครับ
สิงห์บุรีสุพรรณอะไรมาปักเบ็ดมาอะไรกัน
ครับ
ที่นี่คือว่าเป็น มันพอมีแบบทำมาหากินตกปลา
แล้วเรื่องแล้วเรื่องแล้วเรื่องน้ำที่เค็มขึ้นมาเนี่ยมีมีประเด็นไหม
ไม่มีมาไม่เข้าเข้าไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่ถึงใช่ไหมครับไม่ถึงเพราะว่าก็ได้ยินมาเหมือนกัน ว่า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 เวลาแล้งเนี่ยนะมันมันมันจะขึ้นมาก็ทำให้
น้ำทะเลหนุนมาแค่แม่น้ำใหญ่
ของเราได้หมด
โอเค ครับ ดีครับ ดีได้ฟังได้ยินได้ฟัง นะครับลงมาแล้วก็คงจะ มาดูแล้วมาติดตามความคืบหน้าอยู่อย่างต่อไป
เมื่อประมาณ
นะครับ
กันยาที่แล้วลุงอิงก็ลงมาดูสภาพน้ำที่ประสบอุทกภัย
ครับ ครับ
ก็พรรคเพื่อไทยก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและวันนี้นะครับได้คุณเศรษฐาเข้ามาเป็นประธานที่ปรึกษาครอบครัวพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็เชื่อมั่นว่านะครับคุณเศรษฐาจะมาแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ยครับได้ขนานนามว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับก็ ยามน้ำท่วมนะครับก็จะใช้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นที่รับน้ำ
ครับ
แต่ว่าตามพี่น้องทำนาได้เนี่ยก็อยากให้ทางเราเข้าไปเนี่ยครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนก็อยากให้บริหารจัดการเรื่องน้ำให้เป็นระบบซึ่งทางท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับเมื่อก่อนปฏิวัติเนี่ยก็มีโครงการนี้ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ครับ
ผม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 มั่นใจนะครับจะเป็นใครก็ตามทีที่ที่ที่มาเป็นแคนดิเดตแล้วก็แล้วก็ในในในที่สุดก็หวังว่าจะเป็นนายกเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่านตระหนักดี ถึงปัญหาถึงความเจ็บปวด จะจะ วางท่อที่จะที่จะ อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าเราทำได้เนี่ยเราน่าจะทำก่อนโดยไม่โดยโดยแผนการใหญ่ก็จะตามมานะครับอันนี้อันนี้ก็คงให้ความมั่นใจได้นะครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับอ่าถ่ายถ่ายภาพ
ผมรบกวนขอถ่ายรูปหน่อยนะครับพี่ขอถ่ายรูปพี่ออกก่อน
อ่าพี่ๆน้องๆ
ชาวบ้านครับ
แม่อยากได้ภาพเลย
มา
แม่แม่แม่ก้มไว้ก่อนลูก
เรียนหนังสือเก่งหรือเปล่า
กับข้าวบ้านๆอร่อยไหมคะ ได้ใจประชาชนค่ะ
วินวินอร่อยเปล่า อร่อยไหมครับ นี่นี่เหมือนกันว่ากินเหมือนกันป่ะ ขออนุญาตเติมนะนี่ยกไหม
แสดงว่าอร่อยจริงเบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว เอาเก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
อะไรนะครับ ไก่ผัดขิงเอ็นดูหนูถูกปากพอดีครับ แล้วโรงเรียนปิดเนี่ยแล้วโรงเรียนปิดทำไม ชอบเรียนหนังสือไหมครับ เพื่อนเยอะใช่ไหม แล้วเราไปโรงเรียนไปเดินไป
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อย ขอโทษนะคะ
เดินไป
หนึ่งสอง
จักรยานเหรอครับ
ค่ะ
ไป
ข้าวได้เลยนะคะ
น้ำนี่พี่อร่อยจริงจังนะพี่เนี่ย
จริง
อร่อยไหมคะ แล้วพักสาวๆเราไปไหนแล้วพี่ออกไปนู่นเลยไวจริงนะ
ครับ อร่อยอร่อยลองเลยครับเลยครับไม่มีปัญหาครับ